กราบทักทายสบายดีพี่น้อง โอ้ย หลายมื้อหลายวันพี่น้องเอ้ย หัวหยุ่งหัวยองทางบ่าวนะก็ได้ สวัสดีเด้อพี่น้องทางฝั่งไทยเด้อ วันที่ 7 ที่ 8 นี่พ้อกันเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวนะสิไปเยี่ยมยาม ไปข้ามไปฝั่งไทย พาแม่น้องมินตาเพิ่นไปเที่ยวกัน ทางบ่าวนะนี่ บุกเกี่ยวข้าวคู่มื้อนี้พี่น้องเอ้ย หัวหยุ่งหัวยองอยู่นี่ โอ้ย ปลายฝนต้นหนาวกันแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย ครึ้มมาอีกแล้ว ครึ้มลมครึ้มหนาวเด้ หลายมื้อเลย แต่ว่าเห็นข่าวทางโลกโซเชียลนี่ก็เขาว่ามีพายุมา วันที่ 23 ก็คือสิเป็นมื้ออื่น ก็บ่แน่พี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่ามันสิมาลมหรือมาฝนมื้ออื่นนี่ รอลุ้นกัน บุกเก็บข้าวเต็มที่มื้อนี้ก็ โอ้ย ผู้เต็มเฮือนรถอยู่ เบิ่งกลับกล้องให้เบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกัน เดี๋ยวสิไปเที่ยวฝั่งไทยได้ปีนี้ ไวๆ นี่แหละพี่น้องเอ้ย เร่งแม่มินตา
ไปไทย ไปไทย
ตื่นเต้นอยู่บ่ ตื่นเต้นแล้วเนาะ
ตื่นแล้ว บ่เคยไป
สิเอาคนไปเบิ่งกรุงเทพฯ ก่อนบาดนี้ โอ้ย บ่ฮอดกรุงเทพฯ ดอกพี่น้อง จักสิไปฮอดไสแหละ ขอ
เด้อว่าสิไปฮอดไส
เออ รอติดตามพี่น้อง กดติดตามไว้เด้อพี่น้องเด้อ
ว่าสิไปหยัง
รอติดตามว่าสิพาแม่มินตาไปหยังบาดนี้ ไปใกล้หรือไปไกลยังบ่ฮู้พี่น้องเอ้ย
ได้ไปอยู่บ่ล่ะติ
เออ เดี๋ยวสิตั้งชั่วโมงใส่ว่าไปฮอดหั้นฮอดหั้น คราวหน้าแล้วสิพาลูกพายกครอบครัวเลยไปหลิ้นนี่ ตอนนี้ก็สิไปศึกษาเส้นทางก่อน เพื่อมื้อหน้ามื้อในพอสิได้เอารถใหญ่ข้ามไปเองหั้นนะ เร่งเร่งเร่ง คันอยากไปเที่ยวนำนี่
เออ ใส่เกียร์
<laughs>
เอฟซีจนย้านเพิ่นแล้ว ข่อยเกี่ยวข้าวนี่ เพิ่นว่าเสียวเฮ็ดเกี่ยวเกาะมือเพิ่นว่า
ยั่วแม่มินตาเกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ย
เกี่ยวข้าวเด้อพี่น้องเอ้ย
ขี้ตั๋วเพิ่นว่าสิพาไปเที่ยวไทย แต่กะรอลุ้นเด้อพี่น้องเด้อ สิ้นเดือนนี้
แต่ตั๋วข่อยระวังเนาะ
บ่ได้ตั๋ว สิยั่วไปเที่ยวไทยบ่นะ สิยั่วเจ้าไปเที่ยวไทย พอได้ไปนำ คันเจ้าบ่ไปข่อยหลายสิได้ไปเนาะ เจ้าก็บ่ให้ข่อยไป
ผู้จัดการวะ
<laughs>
ผู้จัดการใหญ่วะ
มาจวดนำกันพี่น้อง จวดนำกัน เว้าอยู่นี่มันบ่แล้วเด้นี่ ฮึบ อุ้ย ไปแน่นอนปีนี้ ไปประเทศไทยแน่นอนพี่น้อง
ไปกินปูนาบ่
ไปกินปูทะเล
ผมบ่เคยกินจักเทื่อได้แต่เกิดมา
ว้าจะเป็นนั่นใดแล้วจะสิไปถึงหรือบ่แล้วนี่ FC อยู่ฝั่งไทยก็หลายอยู่พี่น้องเอ้ย
สาหัสไปเด้อบ่
<laughs> ไปศึกษาเส้นทางก็ ยังบ่เคยไปจักเทื่อว่าใช่ สิไปป้าแม่มินตาทั้งใดแหละ เดี๋ยวไปให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย ไปข้าวหน้าสิพาลูกไปพามินตาน้อยไป ลายอยู่ได้ทางนั้นก็ได้ เคยไทยสะไทยลาวนั่นมันก็ได้ แต่จักสิไปฮอดไทยแหละยันบ่ได้ไปฮอดเขาเจ้าดอก งบบ่หลายหั้นนะ งบพอแต่ซื้อตัวนี่แหละ คันได้สีข้าวไว้ก็พอได้อันขายข้าวเอาไป ค่ารถค่าล่าง ก็คือสิไกลสมควรอยู่ดอก เล็งเกี่ยวข้าวประมาณอีก2 อาทิตย์ คันสิได้นั่นก็ได้คันสิได้แก่คันสิได้ปั่น ยันแต่รถเขามาปั่นบ่ได้เพราะว่าทางมันยังบ่แห้ง เกี่ยวข้าวย่างน้ำย่างตมเบิดปีปีนี้พี่น้องเอ้ย เห็นรถปั่นข้าวรถเกี่ยวข้าวรถดูดข้าวนี่มาใกล้ได้ป่าน เห็นมาหมู่บ้านโคกใหญ่เลยได้
บ้านนาเฮามาบ่ได้ดอก
มาบ่ได้นะเฮามันทางบ่
ทางมันหอมแล้วก็เป็นโถกลึก
ทางมันเป็นทางใต้ดิน <laughs>
ทางใต้ดิน
ทางมานาบ่นะมันเป็นทางใต้ดินพี่น้องเอ้ย มันเป็นทางใต้ดินรถมาบ่ได้ดอก รถลากเข้ามาบ่ได้ดอก ทางใต้ดินสุดเลยจนฮอดบ้านฮอดนาเลย โอ้ อ๋อเขานี่งามเลยโอ้ล่มเลยทั้งเงาไม้
งามอยู่ได้เขา งาม
งามหลายข้าวปีนี้บ่ฮู้ว่าสิได้จัก10จักร้อยแล้วปีนี้
งามคือเก่า
เดี๋ยวบัด แล้วนี่แหละสิสรุปสู่ฟังพี่น้องเลย
ปีกานี่ก็งาม ปีนี้ก็งามคือเก่าหั่นแหละ มันเป็นหน้าดำเลย ถ้าหน้าวานนี่สิบ่งาม
นะ หน้าบ้านเฮาก็ งามอยู่ แต่ว่ามันเสียอย่างเดียวเกี่ยวข้าวลุยน้ำ
หญ้าลาย
ถึกฝนแน่ ปีนี้แล้วไว้ได้ปีนี้พี่น้องเลย หนึ่งมากะ มีลุงอยู่ทางฝั่งไทยเพิ่นจ้างให้ ก็สิแล้วไวนี่ แล้วไปเຄິ່ງໜຶ່ງພຸ້ນໄด໋ ກໍເລີຍເບົາແດ່ປີນີ້. สองมานี่กะ ข้าวดอสุกเบิดທົ່ง ก็สิเฮ็ดให้แล้วไว แล้วแต่หัวที แต่เก่าก็เกี่ยวข้าวดอแล้วก็ได้รอข้าวงันหั้นนะ
ปีหน้าได้สิใส่ข้าวงาน
ปีหน้าใส่ข้าวงันว่าซั่น
บ่ทัน บ่ทัน แบบนี้นะมันเมื่อย มันบีบเฮาโพดเนาะ
แม่น หนึ่งมาก็ปบฝน ปบฟ้าปบฝนนี่เมื่อยพี่น้องเอ้ย
มันบีบ
สุกพร้อมกันหลายโพด เฮาก็เมื่อย แล้วก็ฝนก็ตกใส่อีก โอ้ย จักอยากฮ้องอยากไห้ เร่งเจ้าของแหมบาดนี้ กินข้าวบ่ได้นอนฮอดเว็น บ่ได้ฮอดพักผ่อน อาหารยังบ่ย่อยครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาก็เหยียบแล้ว ต้องไปแก่ไปขนแล้ว แก่นำก็บ่ทัน มัดนำก็บ่ทัน คือมื้อก่อน นี่ จักข้าวหยัง ชื่อข้าวก็บ่ฮู้ เอานำเขาเจ้ามานี่ก็ได้ อยู่ลาวน่ะขอกันพี่น้องเอ้ย พันธุ์ข้าวปลูกนะ เห็นนาผู้นั้นงามก็ขอ
แลกกันนะ
เออ บางคนก็แลกกัน ไผมีพันธุ์ข้าวต่างกันเด้ โอ้ย จักแม่นม่วนคักว่ะ แลกพันธุ์ข้าวปลูกกัน บางคนก็ขี้ตั๋วอีกเด้ ว่าว่าข้าวงัน <laughs> เจอแล้วปีนี้ เขาว่าว่าข้าวงัน ฟาดใส่ลงไฮ่น้ำเลย
มาเป็น
โอ้ย สุกก่อนหมู่บาดนี่ คักซั่นแล้วบาดนี่ เขาตั๋วเฮาเนาะ ลาบจ้อย แลกข้าวกันไหม ข้าวข่อยงามว่าซั่น เป็นข้าวงันเด้อ ข้าวกลางว่าซั่น ฟาดใส่ก็หยอดโลดแล้ว อันนี้ก็ได้ แต่เดือน 6 พุ้นแล้ว ฟาดใส่ไปออกแต่เดือน 9 อ้าว บาดนี้ว่ะ แนวนี้ก็เป็นเนาะ จักความสิเว้า เห็นผู้เจ้าลาวก็ได้ นะ พี่น้องเอ้ย ค่ำแล้ว ค่ำมืดแล้วบัดนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ กดติดตามกันไว้เด้อว่าบ่าวนะสิไปเที่ยวฝั่งไทยไปฮอดไส ไปธุระอีหยัง ยังบ่ฮู้พี่น้อง ยังบ่เฉลย อ่ะ รอติดตามรับชม สำหรับคลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย